สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับ รายการเจ้าแห่งรีวิว นะครับอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ทางช่องของผมเนี่ยคือมีการ ปรับเปลี่ยนนะครับ ปรับเปลี่ยน ชื่อนะครับของทางช่องเนี่ยนะฮะจาก Hot Toy บ้าพลังเป็นเจ้าแห่งการรีวิว รีวิวนี่เป็นภาษาอังกฤษนะฮะ REVIEW แล้วก็ S นะครับ เพราะว่าผมคิดอย่างนี้ ผมคิดว่า ผมอยากจะทำช่อง คือไหนๆก็จะทำช่องรีวิวแบบโมเดลของเล่นแล้วก็ของสะสมทุกชนิดแล้วเนี่ย คือเราก็ตั้งอะไรที่มันแบบว่าให้มันครอบคลุมทุกอย่างไปเลยจะดีกว่า นะครับ ก็ วันนี้เราก็จะมาพบกับ เป็นโมเดลของ Hot Toy นะฮะ Luke Skywalker นะครับ จากภาพยนตร์เรื่อง Star Wars นะครับ นำแสดงโดยมาร์คแฮมิลนะฮะ ก็ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นที่อยู่ในภาค A New Hope นะครับ Star Wars ภาค 4 คือ Star Wars เนี่ยทำภาคแรกเนี่ยก็เป็นภาค 4 นะครับ A New Hope แล้วก็ 5 6 แล้วก็ย้อนกลับไป 1 2 3 นะครับ แต่จริงๆก็ภาค 1 ก็จริงๆมันก็เป็นภาคแรกแต่ว่าอันเนี้ย คือทำออกมาเป็นภาคที่ทำออกมาภาคแรก นะแต่ภาคหนึ่งจริงๆก็จะเป็น Phantom Menace นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้มาร์คแฮมิลอายุเท่าไหร่นะฮะก็ค่อนข้างจะแก่แล้วแหละนะครับ แล้วตัวเนี้ยหาไม่ได้ง่ายๆแล้วนะครับ ราคาก็ หมื่นนิดๆหมื่นกว่าๆนะครับ แต่บางตัวอย่างเช่นฮันโซโลอย่างเงี้ย ชิวบาก้าอย่างเงี้ยนะครับ อันนั้นยิ่งแพงแล้วก็ยิ่งหาไม่ได้ด้วย นะครับ รู้สึกใน eBay ผมไม่แน่ใจว่าใน eBay หรือเว็บอะไรสักอย่างนะครับ ตัวฮันโซโลเนี่ยประมาณ 40,000 กว่าบาทโอ้ ผมก็ตกใจเหมือนกัน นะครับ คือเปิดออกมาก็จะมีเป็นแผ่น นะฮะแผ่นปิด อีกชั้นหนึ่งก็จะมีเป็นรูปอย่างนี้นะครับ เหมือนในหนังเป๊ะ คือชุดของโมเดลตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูก่อน นะครับ ชุดของโมเดลตัวนี้ก็จะเป็นชุดที่เขาอาศัยอยู่ในดาวแททูอีนก็คือเป็นดาวที่บ้านเกิดนะครับ ซึ่งก็เป็นดาวที่พ่อของเขาเกิดด้วย นะฮะ ถ้าเล่าถึงลุคสกายวอล์กเกอร์เนี่ยยาว นะครับ คือลุคสกายวอล์กเกอร์เนี่ยเกิดจากไอ เป็นพี่ ของ เจ้าหญิงเลอาซึ่งตอนแรกเจ้าหญิงเลอาไม่รู้ว่า ลุคสกายวอล์กเกอร์เนี่ยเป็นพี่ นะครับ คือมันต้องคนดู Star Wars เนาะ นะครับเพราะว่าเรื่องค่อนข้างซับซ้อน นะฮะแต่ส่วนใหญ่ก็คงได้ดูแหละ นะครับ คือลุคสกายวอล์กเกอร์เนี่ยเป็นลูกของอนาคินสกายวอล์กเกอร์ที่โอบิวันเคนโนบีเนี่ย คือจากภาค 3นะฮะ Revenge of the Sith เนี่ยก็คือเหมือนโอบิวันเนี่ย รับลูกนะฮะ มาคือเป็นรับสักลูกสกายวอล์กเกอร์มาดูแลนะครับบนดาวแททูอิน ส่วน เลอาก็จะถูก เอาไปเลี้ยงอีกฝั่งหนึ่งนะครับให้แยกกัน นะฮะให้ ซิดคือฝั่งผู้ร้ายเนี่ยจะได้หาไม่เจอ นะครับ คือ เอาคร่าวๆนะครับเล่าคร่าวๆแต่ว่าถ้าลงลึกรายละเอียดนะมันจะยาวนะถ้าเราคือมันจะเล่าตั้งแต่ต้น นะครับ ว่าแบบ ประวัติเป็นมายังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบ เล่าไปจนถึงภาค สักภาค2ภาค3มั้งนะฮะ ภาค2ก็จะเป็น Clone War นะครับ Attack of the Clone นะครับภาค2ภาค3ก็จะเป็น Revenge of the Sith อันนี้ก็จะเป็นตัวโมเดลนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดนะฮะชุดที่เขาอาศัยอยู่บนดาวแททูอีนนะครับแล้วก็ชุดนี้ก็จะใช้ไปจนถึง ปลายภาคของภาค4 A New Hope นะฮะ ถ้า เกือบจะท้ายๆเรื่องก็จะเป็นชุดอีกชุดหนึ่งนะครับก็จะเป็นชุดใส่เป็นชุดนักบินแล้ว นะฮะ ตัวนี้ผมเคยได้มาจำไม่ได้ว่ากี่รอบ นะรอบนี้น่าจะรอบที่3นะครับ คือเสื้อผ้าของเขาเนี่ยก็ตามกาลเวลาก็คงจะมีติดเหลืองบ้างอะไรบ้างนะครับพวกเข็มขัดอะไรหนังหนึ่งอะไรเนี่ยก็คงจะมี ลอกบ้างอะไรบ้างนะฮะแต่อันนี้ก็สภาพดีอยู่อันนี้ผมได้มาเป็นมือสอง นะครับ คือพลาสติกยังห่ออยู่นะฮะ ก็ยังถือว่าสภาพดี แต่ถ้า แบบโชว์ไปนานๆก็ไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกเข็มขัดอะไรเนี่ยก็คงจะลอกเป็นธรรมดานะครับอันนี้ต้องทำใจ นะฮะ แล้วเสื้อก็คงจะเหลือง นะครับ อันนี้ก็เหลืองแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะมีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นหมวกนะฮะเป็นหมวกตอนที่เขาอยู่บนยาน Millennium Falcon แล้วก็แบบใช้สำหรับการฝึกนะฮะ ฝึกฟันดาบ นะครับ คือเหมือนลูคสกายวอล์กเกอร์เนี่ยมาเรียนรู้วิถีของเจไดเนี่ยค่อนข้างช้า นะถูกสอนโดยโอบิวันเคโนบีตอนแก่ นะครับเรียนรู้ค่อนคือมาแบบ คือมันแก่เกินไปที่จะเรียนแล้วอะนะครับแต่ยังไงซะ ก็โอบิวันเคโนบีก็สัญญาไว้ว่าจะสอนลูคสกายวอล์กเกอร์ให้เป็นเจไดที่ดีไม่ให้เหมือน แอนาคินนะฮะ แล้วมีอะไรอีกอันนี้ เราก็จะมีแถมแขนนะครับอันนี้เป็นแขนที่ ติดกับ lightsaber เลยนะครับก็คือเปลี่ยนแขนอันเนี้ย เปลี่ยนแขนอันนี้ออกมาแล้วก็เอาแขนนี้ใส่ นะครับ อันนี้คือเป็น lightsaber ซึ่งติดคือมันมีวงจรไฟฟ้าอยู่นี้นะฮะอย่าดึงออกมาไม่งั้นเดี๋ยวมันจะพัง นะครับ วิธีการคือ ถ้าแบบได้ของใหม่มามันจะมีสลักเป็นพลาสติกอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็ดึงออกมานะครับแล้วก็เปิดไฟ ไฟไม่ติด สงสัยไม่มีฐานแน่เลย ผมไม่แน่ใจว่ามีฐานไหมเพราะว่าอันนี้ผมได้มาเป็นมือสองแล้วไม่ได้ถามเขา ว่ามีฐานมาหรือเปล่า นะครับ แล้วเราก็จะมีเป็นดาบ lightsaber นะอันนี้แบบ เป็น lightsaber เป็นพลาสติกธรรมดาซึ่งไม่มีฟงมีไฟอะไรนะวิธีการก็คือเอา อันเนี้ยนะครับ เอาอันนี้ไปเสียบกับอันนี้นะฮะ น่าจะไม่มีฐานมั้ง ก็ต้องไปซื้อฐานอีก นะครับ เวลาอันนี้ไม่ได้เสียบตัวเลเซอร์ก็เอา ท่านสามารถเอาอันเนี้ย นะฮะเอาอันเนี้ยคล้องตรงเข็มขัดได้อย่างนี้นะครับ นี่ นะฮะ ไอ้พวกกระเป๋าตรงเนี้ยนะครับ เปิดไม่ได้นะ ฮะ แต่เป็นบางตัว มันจะเปิดได้นะครับ Hot Toys บางตัวมันจะเปิดได้แบบมีกระเป๋าแล้วก็ทำเป็นแบบเปิดออกมาได้ แต่อันนี้มันเปิดไม่ได้ นะครับ โอเค มีอะไรมาอีก อันนี้ก็จะเป็นกล้องนะครับ กล้องส่องทางไกล นะครับของ Luke Skywalker นะครับ อันนี้ ผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ มีอุปกรณ์มาให้อีก2อัน นะครับ ก็ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกัน น่าจะใช้กับกล้องนี่แหละ พวกเวลาผม ได้ Hot Toys มาเนี่ย พวกอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ย ผม ไม่ค่อยเอาออกมาเล่นก็คือจะเก็บไว้ในกล่องเลย นะครับ อันนี้จะเป็นผม นะเป็นผม ซึ่งวิธีเปลี่ยนก็คือว่า เอานี้ออกนะครับ นะฮะ อันนี้จะเป็นผมใส่เวลาเขาใส่หมวกเมื่อกี้นะครับเขาใส่ลงไปอย่างนี้ นะครับ ได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน นะหมวกต้องดึงออกมานะฮะหมวกมันเป็นแม่เหล็กดึงออกมาได้นะครับ คือมันไม่สามารถที่แบบว่าจะใส่เข้าไปได้เลย มันต้องดึงออกมาก่อน นี่นะครับ แบบนี้ คือมันจะคล้ายๆหมวกไอ้ของ นักบิน X-Wing อะ เพียงแต่ว่ามันมีให้นี่ปิดอยู่แค่นั้นเอง Luke Skywalker ตัวนี้ค่อนข้างมีของค่อนข้าง เยอะนะฮะ มีมือมาให้อีกหลายอันเลย นะครับ แล้วก็จะมี เหมือนเป็นปืนนะครับ เป็นปืน อันนี้ตอน เป็นตอนที่อยู่ในฉากตอนที่เขา อยู่บนดาวแททูอินแล้วก็เหมือนกับ ไปล่าสัตว์อะไรสักอย่างนะครับ เป็นปืนไรเฟิล อันนี้ก็จะเป็นฐานนะฮะเราก็จะมี ตัวไอ้กลมๆเนี่ยก็คือตอนที่เขาฝึก การใช้ดาบนะครับ ตอนที่อยู่ในยาน Millennium Falcon นะครับ เสียบเข้าไปอย่างนี้ วิธีการก็คือว่านี่อันนี้เป็นฐานนะครับเป็นฐานก็ลักษณะก็เป็นเหมือนเป็นพื้นของไอ้เนี่ยเดสตาร์ นะครับ วิธีการก็คือเสียบลงไปอย่างนี้ นี่ นะครับเสียบลงไปอย่างนี้จะเสียบตรงไหนก็ได้มันเหมือนมีช่องอยู่ นะครับ แล้ววันนี้ก็จะเป็นเสาที่เอาไว้ตั้งลูคสกายวอล์กเกอร์นะครับ มันจะมีอย่างอื่นมาให้อีกนะฮะจะมีหมวกนะครับแล้วก็จะมีเหมือนแว่น ก็คือจะเป็น ใช้ตอนที่อยู่บนดาวแททูอีนนั่นแหละ นะครับ คือการใช้ชีวิตของลุคสกายวอล์กเกอร์ตอนที่เขาอาศัยอยู่บนดาวเนี่ยก็คืออยู่กับลุง นะแล้วก็อยู่กับป้า ซึ่งเป็น เหมือนพี่น้องต่างมารดา ของแม่ ของอนาคินสกายวอล์กเกอร์นะครับ อ๋ออยู่กับ ลุงนะ อยู่กับลุง นะครับ ซึ่งเป็น น่าจะเป็นพี่ต่าง เรียกว่าต่างพ่อเหรอนะครับ แล้วก็ จะมีป้านะซึ่งจะเป็นแฟนของลุงคนนี้นะครับ คือเหมือนกับว่าแม่ของอนาคินเนี่ยนะครับ หลังจากที่อนาคินตอนเด็ก นะ ได้ถูกไถ่ก็เรียกว่า ไถ่ความเป็นทาสแล้วก็ไปกับควายกอนจินแล้วก็ โอบิวัน นะครับแม่ก็ได้คงได้แต่งงานใหม่แล้วก็มีลูก อีกคนหนึ่ง นะครับ เป็นผู้ชาย ก็ถือศักดิ์ว่าเป็นพี่ นะฮะ พี่ต่างพ่อนะครับแต่มันแม่คนเดียวกัน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดคลุมที่เขาใส่ตอน เวลาออกไปแบบ ทะเลทรายข้างนอกนะฮะเพราะว่าแททูอีนเนี่ยจะเป็นดาวที่มีแต่ทะเลทรายทั้งนั้นเลย นะครับ ก็หมดแล้วนะ จริงๆ ถ้าผม display ไอ้ Luke Skywalker ผมก็คงจะ display แบบ ใส่เป็นไอ้เนี่ย ใส่เป็นชุดไอ้เจได ไม่ใช่ชุดเจไดสิ ใส่อุปกรณ์เจไดนะฮะ ก็คือ อย่างแรกก็คือเอาหมวกมาใส่นะครับ แล้วก็เอาแขนที่เป็น lightsaber มาใส่นะ อันนี้คือการถอดแขน นะครับ ผมจะสาธิตให้ดูนะ แต่ว่า ท่านต้องถอดแบบระวังระวังนะฮะ เพราะว่ามัน มีสิทธิ์หักได้ เดี๋ยวนะ ข้างไหนวะ ข้างนี้ แต่ว่าอันนี้มัน เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง ถอดออกแล้วนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ แขนด้วน แล้วก็วิธีการก็คือเอาเนี้ยใส่เข้าไปนะฮะ คือ Hot Toy บางตัวจะเป็นอย่างเงี้ย นะครับ คือ อย่างเช่น Terminator ก็จะเปลี่ยนแขนได้นะฮะ แต่พอ Terminator ไอ้ที่เป็น Damage ตัวเวอร์ชัน Damage ใช่ไหม ผมเคยเปลี่ยนแขนแล้วแขนหักนะ ครับ ก็คือก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ แล้วไอ้เรื่อง พลาสติกที่ขาวที่ขาอะไรเงี้ยนะครับ เวลาจะตัดอ่ะก็ต้องระวังเพราะว่าบางทีมันก็สามารถ damage ที่ขาได้นะฮะ อย่าง Iron Man ผมเคยตัดแล้วแบบเหมือนกรรไกรไปโดนอ่ะ มันก็จะเป็นรอยนะครับ คือถ้าแบบรุนแรงหน่อยก็ดึงพลาสติกออกเลย คือแบบฉีกเลยอ่ะนะครับ แต่ถ้าแบบใจเย็นๆหน่อยก็คือกลัวแบบเสียหายก็ใช้กรรไกรตัด นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ถือ lightsaber อันนึงแล้วก็มีอีกอันนึงห้อยอยู่ หรือว่าท่านจะห้อยอันนี้ก็ได้ ไปไหนแล้วล่ะ ท่านจะห้อยอันนี้ก็ได้ก็ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกันนะ แต่ห้อยได้ตรงห้อยตรงนี้ นะครับ ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวจะโชว์วิธีการเสียบฐานนะครับ ไอเสียบเสาไม่ใช่เสียบฐาน เจาะตรงไหนดีล่ะ เดี๋ยวนะ น่าจะโอเคอยู่มั้ง นะครับ เนี่ยผมจะเสียบเข้าไปอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ เอาขาเอาไอ้นี่ขึ้น เอาไอ้นี่ขึ้นมาอย่างนี้ นะแล้วก็วางลงไปอย่างนี้ นะครับ นะ ก็โอเคนะ สวยอยู่ นะครับ แล้วผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยจัดท่าจัดทางอะไรมากหรอกคือวาง โชว์ตรงๆอย่างนั้นแหละนานๆนานๆจะเอาออกมาเล่น นะครับก็ เรียบร้อย นะครับ ก็วันนี้ก็ ขอ ขอบคุณ ผู้ ที่เข้ามาชมนะครับแล้วก็รบกวน กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับแล้วก็ ถ้าจะให้ดีก็คอมเมนต์นะครับในด้านล่างว่าอยากดูอะไรอยากให้รีวิวอะไรควรจะปรับปรุงตรงไหนไม่ชอบอะไร นะครับจะชมจะด่ายังไงก็ นะครับก็ตามสบายนะครับ วันนี้ผม เอาเพื่อนมานั่ง ด้วยนะครับเป็นเหมือน prop ในการ จัดฉากอีกแบบหนึ่งนะปกติจะไม่มี โมเดลมาอย่างนี้ อันนี้จะเป็นงานไพเส้นนะฮะซึ่งจะเป็นงานแบบว่า เป็นงาน body ผู้หญิงนะฮะแล้วข้างในเป็นเหล็ก นะครับ คือโมเดลเนี่ยถ้าเป็นขนาด1:6เนี่ยมันจะ มีค่ายไพเส้นบางทีทำเป็น body ข้างในเป็นพลาสติกแล้วก็มีเหล็กอันเนี้ย คือเป็นเหล็กข้างในนะครับ แล้วพวกเสื้อผ้าอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องซื้อมาใส่เองนะฮะ อย่างเงี้ย แล้วขนาด คือเหมือนคนจริงๆนะครับแล้วขนาดแบบขนาดของหน้าอกอะไรต่างๆเนี่ยมันสามารถเลือกได้ body ผู้ชายก็มีนะครับ แล้วเราก็ดูในกลุ่มใน Facebook ว่ามันจะมีพวกกลุ่มแบบ ที่ขายพวกชุดผ้าเป็นเสื้อผ้าสำหรับงาน bash อย่างเงี้ยเขาเรียกว่างาน bash ก็คือซื้อเสื้อผ้ามาใส่กันเองรองเท้าก็ซื้อเองนะฮะ มีถุงน่องมีอะไรเงี้ยนะครับหมวกก็ซื้อใส่เอง นะ แต่ก็ถ้าแบบโชว์ไปนานๆก็จะมี หนังก็จะยุ่ยได้หนังตรงข้อมือผมจะให้ดู นะครับเนี่ย นะ มันก็จะเริ่มขาดแล้วนะครับแล้วก็ตรงเท้าเนี่ยตรงเท้าข้างใน นะฮะ ก็คือจะมีเหล็กโผล่ออกมาแล้วคือถ้าแบบดัดเนี่ยมากๆนะครับ คืองาน1:6เนี่ยมันมีเยอะ นะครับมันมีทั้ง Hot Toy มีทั้งไพเส้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็คุณภาพก็แตกต่างกันไป นะครับ แต่หลักๆผมก็จะเล่น Hot Toy นะฮะ แล้วในตู้ ผมเนี่ยก็จะมีอีกงานหนึ่งเป็น Hot Toy อีกงานสองงาน มิสเตอร์บีนแล้วก็ ใครวะ The Last Samurai อ่ะนะจำชื่อไม่ได้ นะครับ คือปะปนกันหมดนะฮะ พอเล่นชอบคือไม่ได้ชอบเล่นเฉพาะ Hot Toy อย่างเดียวเล่นหลายงานนะครับ เน้น1:6 ต่อ 6แล้วกันนะฮะ ก็โอเควันนี้ก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับแล้วก็ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาเจอกับการรีวิว เป็นHot Toy Obi-Wan Kenobi นะฮะ ในภาคRevenge of the Sith นะครับ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ